การเตรียมพยานหลักฐานในคดีหย่านะครับเป็นสิ่งสำคัญมากที่จะต้องเตรียมให้ครบถ้วนนะครับเพื่อให้กระบวนการหย่าหรือการฟ้องหย่าของท่านเนี่ยมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับคำตัดสินจากศาลให้หย่าได้จะต้องมีอะไรบ้างเดี๋ยวทนายกฤษดาจะเล่าให้ฟังสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับทีมงานทนายกฤษดานะครับจะพามาพบกับหัวข้อที่ว่าพยานหลักฐานที่ต้องมีในคดีหย่าเนี่ยการเตรียมเอกสารเนี่ยจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับให้ครบถ้วนแล้วก็เพื่อให้ศาลตัดสินให้หย่านะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราไปดูกันในส่วนของประการแรกนะครับว่า เอกสารหลักฐานพื้นฐานที่ควรจะมีในคดีหย่านะครับประการแรกเลยนะครับใบสำคัญการสมรสนะครับไม่ว่าจะจดทะเบียนที่ประเทศไหนนะครับจะจดที่ประเทศไทยหรือไม่จะจดที่ต่างประเทศหรือไม่สามารถ เป็นเอกสารพื้นฐานที่จะต้องมีเลยนะครับอย่างแรกอันที่สองนะครับเป็นในส่วนของหลักฐานที่อยู่หรือทะเบียนบ้านนะครับว่าสามีหรือภรรยาคู่นี้มีหลักฐานการที่อยู่อยู่กินกันที่ไหนยังไงนะครับสามนะครับสำเนาบัตรประชาชนหรือพาสปอร์ตนะครับตรงนี้ต้องมีนะครับในกรณีที่มีการเปลี่ยนชื่อนะครับแล้วเอกสารไม่ตรงกับการสมรสเนี่ยก็จะต้องมีเอกสารตรงนี้ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเราไปดูในในส่วนของเอกสารเกี่ยวกับบุตรนะครับซึ่งจะต้องมีเลยประการแรกนะครับเอกสารเกี่ยวกับสูติบัตรนะครับหรือหนังสือรับรองการเกิดนะครับแล้วก็หลักฐานการชำระเงินค่าอุปการะเลี้ยงดูตรงนี้ก็เป็นหลักฐานเกี่ยวกับบุตรนะครับที่จะต้องมีนะครับ ต่อไปนะครับเป็นส่วนของ ไฮไลท์สำคัญเลยนะครับว่าการที่ศาลจะพิพากษาให้หย่าได้เนี่ยคำพิพากษาฎีกาบอกว่าจะต้องมีเหตุหย่านะครับตอนนี้พยานหลักฐานที่เป็นการยืนยันว่า คดีของท่านนะครับหรือข้อเท็จจริงของท่านเนี่ยสมควรที่จะมีเหตุหย่าได้นะครับซึ่งจะต้องประกอบด้วยอะไรบ้าง หลักฐานการสนทนานะครับรูปถ่ายการมีชู้นะครับคลิปเสียงหรือวิดีโอนะครับหรือหลักฐานที่เป็นพฤติการเกี่ยวกับเหตุหย่านะครับข้อมูลกล้องวงจรปิดอะไรพวกนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับผมอ่าต่อไปเราไปดูว่า ซึ่งหลักฐานเกี่ยวกับเหตุหย่าแล้วมีอะไรพอหย่าปุ๊บเนี่ยศาลจะให้แบ่งสินสมรสนะครับแบ่งสินสมรสถ้ามีการฟ้องคดีก็จะระบุไปในคำฟ้องคำให้การคำให้การฟ้องแย้งนะครับถ้าไม่มีนะครับก็จะต้องไปฟ้องร้องกันอีกเป็นคดีหนึ่งนะครับตอนนี้เราไปดูในส่วนของหลักฐานเกี่ยวกับทรัพย์สินหรือสินสมรสนะครับ ถ้าเป็นเอกสารเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก็พวกโฉนดที่ดินนะครับเอกสารเกี่ยวกับกรรมสิทธิ์ที่ดินนะครับถ้าเป็นสังหาริมทรัพย์นะครับก็จะเป็นในส่วนของทะเบียนรถนะครับสมุดบัญชีนะครับแล้วก็เอกสารเกี่ยวกับทางการเงินนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราไปดูในส่วนของที่ว่า ปกติแล้วเนี่ยการหย่าเนี่ยอย่างที่ทนายเคยอธิบายในหลายๆคลิปนะครับมันก็จะมีในส่วนของที่ว่า การหย่าเนี่ยมีด้วยกันสองประเภทนะครับคือการหย่าด้วยความยินยอมและการหย่าโดยคำพิพากษาของศาลนะครับ การหย่าด้วยความยินยอมเนี่ยคู่สามีภรรยาทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีความจำเป็นจะต้องไปที่สำนักงานเขตหรืออำเภอนะครับโดยมีพยานสองคนจูงมือกันไปจดทะเบียนหย่าโดยความสมัครใจส่วนการหย่าโดยคำพิพากษาของศาลนะครับตามปกติแล้วเนี่ยจะต้องใช้กระบวนการในการฟ้องเท่านั้นนะครับตอนนี้ในกรณีถ้าเป็น คู่สมรสชาวต่างชาติเนี่ยเขาจะต้องทำยังไงหรือมีกระบวนการยังไงนะครับปกติแล้วนะครับถ้าเป็นคู่สมรสชาวต่างชาติเนี่ยกระบวนการการฟ้องนะครับเหมือนกันเพียงแต่จะต้องนำสืบในส่วนของกฎหมายต่างชาตินะครับแล้วก็วิธีการส่งหมายที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับซึ่งเดี๋ยวทนายกฤษดา จะทำคลิปให้อธิบายโดยละเอียดอีกทีนะครับตอนนี้เราไปดูว่า ในส่วนของขั้นตอนในศาลนะครับ ถ้าสรุปง่ายๆแบบภาษาชาวบ้านนะครับก็ยื่นฟ้องนะครับ คุยกันถ้าไกล่เกลี่ยได้ก็จบนะครับถ้าไกล่เกลี่ยไม่ได้ก็สืบพยานนะครับแล้วก็ตัดสินนะครับซึ่งระยะเวลาในการดำเนินคดีเนี่ยก็จะอยู่ประมาณที่ สี่สิบห้า วันถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะครับหรือไม่เกิน หก เดือนประมาณนี้นะครับในกรณีที่ฟ้องหย่าชาวต่างชาติก็อาจจะขยับเงื่อนไขหรือเงื่อนเวลากันไปนะครับ คำแนะนำนะครับจากทนายกฤษดานะครับก็คือหากท่านจะฟ้องหย่านะครับพยานหลักฐานที่จะต้องมีเนี่ยทนายกฤษดาอธิบายไปแล้วแต่ก็จะให้คำแนะนำโดยละเอียดคร่าวๆว่าหนึ่งนะครับท่านรวบรวมเอกสารให้ครบนะครับสองปรึกษาทนายความที่มีความเชี่ยวชาญในด้านนี้นะครับสามก็คือเตรียมพร้อมทั้งตัวเองข้อเท็จจริงพยานหลักฐานเพื่อขึ้นสู่ศาลนะครับหากท่านมีปัญหาเกี่ยวกับคดีหย่านะครับอยากรู้ว่าเอกสารประเภทนี้ใช้ได้ไหมนะครับจะมีวิธีการยังไงนะครับจะสามารถดำเนินคดีได้ไหมสามารถปรึกษาทนายกฤษดาได้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ